ตีกรอบ ทั้งสี่ด้านแล้วข้างบนนี้เขียน ชื่อ ชั้นเลขที่ไว้เลย เขียนหรือยัง เขียนทุกคนนะ เตรียมกระดาษสำหรับติดผลงานแล้วนะ สำหรับทำงานคราวนี้เตรียมสี จานสีกับผู้กัน จานสีกับผู้กัน แก้วน้ำเอาแก้วน้ำนะแก้วน้ำก็ไว้สำหรับ แตะน้ำ นี่สีพอหรือเปล่านี่ แตะสีในขวดไม่ต้องมากบอกแล้ววันนี้ให้หยดสองหยดพอ นะ นี่โอ้ สีโปสเตอร์เป็นสีทึบแสงสีอะไรก็ได้เลือกมาสำหรับต้นไม้ต้นไม้จะใช้สีอะไร ต้นไม้อ่ะแตะ น้ำ หยด บอกแล้วแตะเอาแตะแล้วก็มาหยด สีความเข้มข้นของสีพอ ปานกลางไม่ข้นเกินแล้วก็ไม่เหลวเกิน ต้องการแค่3หยด <laughs> ก็ดูว่าไม่ต้องละลายสีมากไงถึงบอก เดี๋ยวให้ลองหยดจะลองหยดให้ดู นะ หากระดาษก่อนนี่กระดาษ เวลานักเรียนทดลองสีตอนที่ช่วงที่ผ่านมานะตอนป.1 ครูให้หยดอย่างเดียวแล้วก็ทำไม เป่า หยดแล้วก็ใช้หลอดเป่า อย่างนี้ใช่ไหม จะเป็นลักษณะเป่าไปจะแตกไปตามทิศทางที่เรา อันนี้หยดโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่ ให้หยดลงไป หยดไปแล้วก็ลองเป่าดู ให้กระจายนะกระจายคราวนี้ถ้านักเรียนต้องหยดใหญ่ต้องหยดใหญ่ๆ ให้กระจายเยอะๆเหมือนกิ่งก้านสาขาของต้นไม้อะ น้ำตาลใครมีน้ำตาลก็น้ำตาลได้แล้วแต่ ต้นไม้อะเพราะว่าแม่สีนี้ขี้เกียจผสม นะอ่ะคราวนี้ จะด้านตั้งหรือด้านกวางก็ได้แล้วแต่นะคะ อ้าว ลองดูสักกี่หยดดี อ้าวสีมาหยดนี่ หยดอ้าว อ้าวนี่หยด หยดสามให้หยดใหญ่ลงไป เป่าเป่าแล้ว ก็แตกกระจายไปเลยนะ จะตรงไหนดี เป่าให้แตกกระจายเยอะๆนะสียังไปได้อยู่เปล่าก็เป่าอีก ครับ หยดไม่ได้เดี๋ยวมาเอาผู้กันใหญ่ที่ครูประโยชน์ นะเอาหยดใหญ่ๆอ่ะ ก้านใหญ่เอาก้านใหญ่ๆเอาหยดใหญ่ๆนะจะได้เป็นต้นใหญ่หน่อย บางคนมาใช้ผู้กันเบอร์เล็กไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอานี่ให้ยืม มีไหม อ้าว ดูสิ กิ่งก้านไอ้ ที่สีที่แตกไปเนี่ย การกระจายสีที่เป่าไปแต่ละคนกระจายไม่เหมือนกัน นะ มันจะเป็นไปโดยที่ ไม่เหมือนกันของแต่ละคน มันจะไม่เหมือนกันนะเราเป่าอ่ะ นะไปตามทิศทางที่แรงเราเป่า แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน เวลาใช้สีนักเรียนก็ระวังด้วย ระวังเรื่องความ สะอาด นะ เห็นไหม ก็จัดน้ำหนักดูอย่าให้มัน หนักไปข้างใดข้างหนึ่งมาก เราก็ เพิ่มตรงนี้อีกหน่อย อะไรจ๊ะ ไม่หยด ไม่หยดก็จะ ไม่หยดก็เอาเยอะๆชุ่มๆชุ่มๆให้หยดหรือ เอามือช่วยก็ได้บีบ บีบ ช่วยบีบอย่างเงี้ยก็หยด แล้วก็ อ้าวแต่ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ เนี่ยเป่าให้แตกกระจายเหมือนต้นไม้อ่ะ นักเรียน กี่ต้นพอไหมพอไหม อันนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะ บอกแล้วบางคนบอกว่าของหนูทำไมไม่หยด ไม่หยดหนูก็ช่วย เอาบีบให้มันหยดแล้วกันเพราะบางคน เป่าธรรมดาไม่ต้องใช้แรงมากขนาดนั้น เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ สนุกนะทดลองเนี่ย นะมันจะแตก เป็นสาขาบังคับไม่ได้แล้วแต่ต้น ของใครแตกต่างกันไปเอาใต้ๆหน่อยเอาใต้ๆก่อน หัตถยาเอา ข้างล่างๆหน่อยข้างบนเดี๋ยวให้เติมหน้าต้นไม้ เป็นกิ่งต้นไม้เหมือนต้นไม้ไหม ให้แตกกระจายเป่าไปเรื่อยๆสีช่วงปลายๆยังเปียกอยู่นักเรียนก็ เป่าไปอีก เป่าไปเรื่อยๆ อ้าว เนี่ย เดี๋ยวเราก็ ใช้ อ้าวตอนนี้ให้นักเรียนเป่าสีก่อน ยืมได้ ยืมได้แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยเนี่ยเป่าเวลาเป่าอุ้ยใช้ได้นะ เวลาเป่านักเรียน ดูให้สีนะปลายสีแตกกระจาย ทิชชู่ มันมีแต่แบบเนี้ย <laughs> นั่นกาวอยู่ ไม่ได้หยิบมา อ่ะ ตอนนี้เป่าทุกคนเป่า หยดแล้วก็เป่าของตัวเองอย่าไปเป่าปนหลอดของคนอื่น อย่าไปเป่าปนหลอดของเพื่อน นะ อย่าเป่าปนหลอดของเพื่อน แล้วก็เป่าให้แตกกระจายเยอะๆจะสวย แล้วแต่ของใคร เฮ้ย พูด ลองเป่าดู ไม่ยากใช่ไหม เป่าขึ้นไปให้สูงๆแล้วให้เกกให้ปลายสีแตกกระจาย ไปหลายๆไปหลายๆทางเนี่ยแตกกระจายไปหลายๆทางนะ แต่ละต้นมันบังคับไม่ได้เห็นไหมล่ะ อาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ละอันแต่ละอัน เห็นไหมบางคนเป่าแล้วไปอีกทางนึง เว้นเนื้อที่ข้างล่างข้างบนไว้บ้างนะนักเรียนอย่าเป่าจนสุดนี่ต้นมันเอาอยู่ประมาณข้างล่างล่างนี้เริ่มจุดข้างล่างนี้ เวลาเป่าเริ่มจากจุดข้างล่างนี้แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนเป่าขึ้นไป นะ ไม่ใช้ภูกันระบายนะ ก็ไม่จางเกินนั้นเดี๋ยวเป่าไปสีจะจางเอาสีไม่จางเกินแล้วก็ไม่เข้มเกินเข้มเกินเดี๋ยวเป่าไม่ไป นักเรียนต้องเป่าจากข้างล่างไปนะปฏิภาณอย่าปฏิพลอย่าใช้ผู้กันวาดนะ ผู้กันอันนี้ใช้ได้นะถ้ามันไม่หยดเอาผู้กันใหญ่ไปหยดสีนี้ก็ใช้ได้ เป็นการทดลองสีโดยการเป่าสีเอาข้างล่างๆกิ๊บข้างล่างละอ๋อไม่ชื่ออยู่ทางเนี้ย เอา ข้างล่างล่างถ้าเอาขึ้นไม่ต้องกลับแล้วเดี๋ยวเขียนชื่อมาเอาตั้งข้างล่างขึ้น ข้างล่างเดี๋ยวเติมใบเติมกิ่งอย่างนี้ลำบากเอานี่อีกหยดนี่หยดนี่หยดนี่ อภัยหยดข้างล่างล่าง แต่กระจายให้เยอะๆเนื้อที่ตรงนี้ตรงนี้ยังว่างอยู่นะจัดน้ำหนักภาพให้มันสมดุลกัน จัดน้ำหนักภาพแล้วข้างล่างเว้นทำไมอ่ะเว้นไว้ทำไมนักเรียนเริ่มจากข้างล่างเลยเนื้อที่ข้างล่าง ข้างบนไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ข้างบนเป่าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเริ่มจากข้างล่างนับจาก ที่กรอบพื้นที่การทำงานอ่ะ เอาเป่านี่นี่อีกนะ เอาสวยสวยแต่ว่าสีเหลืองเนี่ย มันไอ้นี่ไปเปล่ามันอ่อนไปเปล่าอันนี้ก็แตกสวย เอานี่ต้นหนึ่งต้นน้อยเดี๋ยวตีกรอบ สีของบางคนเริ่มแห้งแล้วสวยสวยสวยอันนี้สวยสวยมากสวยมากพอแล้วพอแล้วต้นไม้เธอ ทำไงอ่ะ ให้เพื่อนยืมสีเหลือสีน้ำเงินน่ะ เสียดาย ไม่ใช้แล้วใช้เป่าเสร็จแล้วก็เลิกใช้ หยดได้เอาสีเอาทุกกันใหญ่หยด ทุกกันใหญ่มีไหม ไปเอาที่โต๊ะครูไป จะได้หยดพอหยดหยด เอานี้ไป หยดได้หยดได้ ไปไปไป ไปแบ่งกัน ปิดฝาสีทันทีอย่าให้สีหกนะคะ นักเรียนเวลานักเรียนทดลองเป่าเสร็จแล้วปิดฝาสีทันทีอย่าให้สีหกเอาต้นนี้ต้นดู ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย หยดไปหยดหยดไปหยดโตโต จะได้อยู่ไม่ต้องกลัวมันเยอะอะ เอาเยอะๆหยด มาหยดบีบหน่อย เป่า เอาอีกเปล่าเราต้องการต้นโตเอาอีก โอเค อีก อ๋อเอาเป่าขึ้นไปกิ่งก้านสาขา ฮะ นะ นักเรียน เอาหยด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  หยดใหญ่ๆบีบบีบบีบเลย หนู หยดใหญ่ๆหยดอีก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  บีบเลยบีบเป่า เหนื่อยเป่าเหนื่อยแล้วเป่าเหนื่อยแล้วมาดู เป่าเหนื่อยแล้วมาดูคราวนี้เราจะตกแต่งงานทดลองสีของเราจากการเป่าสีให้เป็น อะไรดีดูท่าทางแล้ว เอาสี ปฏิพลยืมสีเหลืองหน่อยสิ เหลืองค่ะเอาไว้ต้องก็ได้มั้งมาเอามา คราวนี้เอาผู้กันมาอีกอันหนึ่ง ผู้กันสำหรับอ้าวตกแต่งปุ๊บ อ้าว นะตกแต่งผลงานของเรา ตกแต่งผลงานของเราจากการเป่าสี อ้าว คราวนี้นักเรียนเอาผู้การแตะสี เขียวจุดเป็นแตะให้เป็นใบ